ใจเด้อ ถึงเวลาอย่างไรหรือ ข้าอยากให้เจ้าไปแต่งงานตอนนี้ ไม่ใช่รอให้มันถึงเวลา ถ้าไม่ถึงเวลาของลูกชายกินอีกคือ
อะไรกันทุกคน
ข้า
คุยอะไรกันวะทุกคน
ได้ลูกเมียข้าขึ้นมาแต่น้องลูกเมียข้าซ่อนไว้ที่ไหนข้าก็ไม่รู้
ลูกเมียท่านยังไม่อยู่กับท่านเลย ท่านไปทำอะไรมา
มันก็ไม่ได้อยากอยู่กับเอง แต่มันต้องหาที่ซุกซ่อนข้าใช่ไหม
ผม ผมไม่พอใจอย่างมากนะที่ท่านไป ทำร้ายลุงเลี้ยงผีวันนั้นน่ะ นะเว้ย
ไปไหน เอาไปเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจเมืองลับแลนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้ผมจะกลับไปที่ ที่พวกคนลับแลจะออก มากันนะ วันนี้ ผมจะกลับไปที่นั่นเพื่อที่จะ ไปหาท่านผู้นำเมืองลับแล เพราะว่า ท่านผู้นำเมืองลับแลเนี่ยเมื่อวันก่อนนู่นนะ ที่ผมเจอในคลิปน้องเบสเนี่ยแหละที่มาทำร้ายลุงเลี้ยงผีนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับไปที่นั่นเพื่อที่จะไปคุยกับเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับลุงเลี้ยงผีทั้งที่ลุงเลี้ยงผีเนี่ยก็คอยช่วยเหลือเขาตลอดนะ ผมจะไปคุยกับเขาแล้วไป ทำสิ่งนั้นกับเขาที่ลุงเลี้ยงผีบอกกับผมมานะแต่ผมยังไม่บอกตอนนี้ผมให้ไปลุ้นกันในคลิปนะทุกคนก็ว่าผมจะทำอะไรกับ ท่านผู้นำเมืองลับแลตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยมีคนพวกองครักษ์เนี่ยไล่ตามหาแต่ท่านผู้นำเมืองลับแลนะก็ไม่รู้ว่า ตามหาตัวทำไมนะตอนนี้เหมือนว่าท่านผู้นำ เหมือนจะถูก โดนหลอกแล้วแหละที่เจอกับหญิงสาวคนนั้นนะทุกคนเพราะว่า ผมเนี่ยสังเกตที่ คอเขานะผมก็ไม่เจอสร้อยเขานะทุกคนเพราะว่า ปกติเนี่ยถ้าเขาออกมาเนี่ยเขาจะมีสร้อยนะแต่ที่เขาออกมา หาลุงเลี้ยงผีหรือ ออกมาหาใครเนี่ย เขาจะไม่มีสร้อยติดคอมันนะทุกคน ก็ทุกคนครับเดี๋ยวไป หา ท่านผู้นำเมืองลับแลกันดีกว่าก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ให้ผมด้วยแล้วก็ดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะไปทุกคนเดินทางกัน ทุกคนก็นี่นะ เริ่มเดินทางต่อละ ก็ตอนนี้เหมือนผมจะมาถึง บริเวณที่ เป็นห้วยแล้วนะทุกคน ก็พยายามเดินเนี่ยหาดูรอบๆนะเพื่อจะเจอองครักษ์ออกมาบ้าง ก็แม่นางจับบาเนี่ย ผมก็ให้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะ ตกใจเลยทุกคน เสียงนกร้องมาเมื่อสักครู่เนี่ย เสียงมันแบบว่าน่ากลัวจัดเลยนะทุกคน แล้วก็ ถึงบริเวณ ลำห้วยแล้วนะทุกคน ก็ พยายาม ใช้สตินะทุกคน หาดูอะไรรอบๆผมด้วย เผื่อมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เข้ามาหาผม ผมจะได้ตั้งตัวทันนะทุกคน ผมก็พกอาวุธมาด้วยนะทุกคน ถ้าผมจะไปเผชิญหน้ากับใครเนี่ย ผมจำเป็นต้องมีอาวุธติดตัวมานะ เพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะทุกคน เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนเดินตามผมมาเลยทุกคน ผมก็ พยายามหาดูรอบๆผมนะว่าเสียงที่ผมได้ยินเนี่ย มันมาจากตรงไหนทุกคน ผมพยายามหาดูรอบๆด้วยนะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ย รู้สึกแปลกๆขึ้นมาทุกทีเลย เหมือนจะมีอะไรตามผมมาหรือเปล่าทุกคน ก็พยายามอยู่นะทุกคน พยายามหามอง สิ่งที่ สัมผัสได้หรือ อันเนี้ยทุกคน รู้สึกได้นะทุกคน ว่าเหมือนมีใครตามมา ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน เสียงเหมือนเข้ามาใกล้ผมทุกทีแล้วนะ ก็พยายามหาดูอยู่นะว่า เสียงที่ได้ยินมาเนี่ยมันอยู่บริเวณตรงไหน ก็พยายามหาดูนะ เมื่อสักครู่นะเห็นไหมทุกคนได้ยินไหม ทุกคนช่วยผมสังเกตด้วยนะว่า ได้ยินเสียงหรือเจออะไรก็ บอกผมได้นะ ผมก็ถ้าไม่เห็นแล้วพวกพี่ๆทุกคนเห็นผมก็จะกลับไปย้อนดูในคลิปนะว่าสิ่งที่พวกพี่ๆทุกคนได้เห็นกันเนี่ย มันเป็น อะไรกันนะ ก็ตอนนี้ ได้ยินเสียงน้ำดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคน ผมพยายาม ไม่ให้สติ เตลิดนะทุกคน ผมพยายามตั้งสติให้มากที่สุด ถ้าจะตั้งสติให้ดีนะทุกคนอย่า เตลิดเด็ดขาดเลย ถ้าเตลิดเนี่ยมีหวังโดนเล่นงานแน่ พื้นที่นี้ วังเวงมากเลยนะทุกคน ครึ้มขึ้นเรื่อยๆเลยนะบรรยากาศ ก่อนหน้าที่ผมเปิดคลิปไป ข้างนอกป่าเนี่ยนะยังดูแบบ สว่างสวายอยู่เลยพอเข้ามาที่เนี่ยกลับมืด ไปเลยนะทุกคน ไปทุกคนงั้นเดี๋ยว ก็จะขอรีบเดินทาง ให้ไปถึงจุดตรงนั้นก่อนนะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูช่วงที่ถึง นะตอนนี้ขอเร่งเดินทางก่อนถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็จะอัปเดตให้ดูนะ ตอนนี้ขอรีบเดินทางก่อนทุกคน เพื่อที่จะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ก็ฝากกับขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนด้วยนะที่ผมเนี่ยปลอดภัย ไปทุกคน ทุกคนก็ ตอนนี้ผมก็เดินลงเนินมาได้ พักใหญ่ๆละ ก็เลยเริ่มถ่ายต่อเนาะ ก็คิดว่า ตอนนี้มาเดิน ลงเนินแล้วก็อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วนะทุกคน เมื่อสักครู่ผมเจอเห็ดเมาด้วยนะแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ ตอนนี้ก็ใช้สติให้มากที่สุดนะ ถ้าเจออะไรข้างหน้าก็จะตั้งสติให้ดีที่สุดนะทุกคน นี่ก็พยายาม หาจุดที่ ผมคิดว่า เสียงน้ำนั่นนะ นี่ผมก็ มาถึงแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวก็ ผมจะรอดูหรือไม่เขาอาจจะอยู่ข้างหน้านั้นนะทุกคน เขาอาจจะอยู่ข้างหน้านู้นนะ เดี๋ยวไปทุกคนเข้าไปหาไปนั่งรอเขา ไปจะเดินเข้าไปก่อนนะทุกคน แอบซุ่มดูก่อนนะทุกคน นะทุกคนตอนนี้ผมก็ มาถึงแล้วนะแต่ผมจะแอบซุ่มดูก่อน นะทุกคน
ทำไม่ได้หรือไง การไปสิไม่ใช่หรือ ถึงเวลาอย่างไรหรือ ข้าสั่งให้เจ้าไปจัดการตอนนี้ ไม่ใช่รอให้มันถึงเวลา ทำไม มันไม่ได้มีของดีอะไรหรอก
เหมือนท่านผู้นำกำลังสั่งหมอผีหรือเปล่า ที่ให้มาจัดการผม
เฮ้ย ข้าอยากรู้ เจ้า การมันไม่ได้ ต่อไป ข้าจะได้จ้างหมอผีที่อื่นมาทำงานแทนเจ้า ฮะ เจ้าจัดการได้หรือ แต่ต้องรอถึงเวลาก่อน ไหน เจ้า ถ้าไม่ถึงเวลาของลูกชายกินอีกคือ
อะไรกันทุกคน
ข้า
คุยอะไรกันวะทุกคน
อยากได้ลูกเมียข้าคืนมา ส่วนเอาลูกเมียข้าซ่อนไว้ที่ไหนข้าก็ไม่รู้ ใช่ ข้าอยากรู้เหมือนกัน เออ เจ้า ทำงานให้ข้าดีๆแล้วกัน เมื่อถึงเวลาเจ้าจะจัดการให้ข้าที เฮ้ย
จะเข้าไปคุยเลยว่าท่านจ้างมาทุก
ได้ เจ้าจะรอให้มันตายใจใช่ไหม ทีนี้เจ้าจะรอมัน เจ้า มีคนมาข้างหลังเจ้า
รู้ตัวแล้วทุกคน
เจ้ามาแล้วเหรอชายเกิน
ทุกคนเดี๋ยวเขาไปคุยกับเขาเลยนะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ไป ทุกคนเดี๋ยวผมตั้งกล้องเขานะ ท่านท่านทำแบบนี้ทำไม
เจ้าเอาลูกเมียข้าไปไว้ที่ไหน ข้าอยากได้ลูกเมียข้าคืนมา เจ้าอย่ามาทำเป็นคน ใจคุณโทไปเลย
ลูกเมียท่านยังไม่อยู่กับท่านเลย ท่านไปทำอะไรมา
มันก็ไม่ได้อยากอยู่กับเอง แต่มันต้องหาที่หลบซ่อนข้าใช่ไหม
ผม ผมไม่พอใจอย่างมากนะที่ท่านไป ทำร้ายลุงเลี้ยงผีวันนั้นน่ะ
ข้า ใจทำ เจ้าไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็ถึงเวลาของเจ้า เจ้าจะโดนมันไอ้ลูกเลี้ยงผีคนนั้น
ผมไม่อยากจะทำร้ายพวกคุณนะแต่พวกคุณเนี่ย มาทำปัญหาสร้างปัญหาให้กับลุงเลี้ยงผี
เจ้าไม่ต้องมาพูดอย่างนี้ไม่ต้องมาขู่ข้าถ้าเจ้าแน่จริงเจ้าก็ทำเลย ข้าเห็นเจ้าพูดหลายรอบแล้ว
ผมไม่ทำพวกคุณไง
เจ้าอยากมีชีวิต เป็นลูกเมีย ของ ท่านผู้นำเมืองลับแลมา
ท่าน หัวของที่พวกท่านทำใส่ผมอ่ะ ผมรู้ว่าเป็นพวกท่านที่ลงมือไปทำของใส่ผม
เจ้าไม่ต้องทำมาเป็นเก่ง เจ้าแน่จริงเจ้าก็เอาสิ
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมเนี่ย
ข้ารออยู่
ไม่ทำร้ายพวกคุณมันจะเป็นบาปกับผม
ถ้าเจ้าไม่ทำร้ายข้า คนรอบตัวเจ้าก็อาจจะเป็นใครได้ ในเมื่อในเมื่อเจ้าไม่บอกว่าลูกเมียข้าอยู่ไหน คนรอบตัวเจ้า ครอบครัวเจ้า ก็
ก็คิดเอานะท่านผู้นำ ว่าตอนนี้มีใครอยู่กับพวกท่านบ้าง
เจ้าก็คิดเอา
ตอนนี้
ว่า
องครักษ์ก็ไม่อยู่กับท่านแล้ว
ใคร จะอยู่กับเจ้า
ท่านสังเกตดีๆว่าตอนนี้มีใครอยู่กับท่านบ้าง นายจะองครักษ์มีท่านอีกอะ
ข้าไม่ได้สังเกตอะไรหรอก แต่ ข้า จะจัดการเจ้า
ผมมาบอกท่านเนี่ยให้ท่านปรับ
ตรงนี้
เอาคืน
เปลี่ยนพฤติกรรมนิสัย
เมียและลูกสาว
จะได้มีคนเนี่ย
ของเรามา
กลับมาเคารพท่านนะแต่ถ้าท่านทำแบบนี้อยู่ก็ไม่มีใครอยากจะอยู่กับท่าน ผมฝากไว้ให้ท่านคิดนะ
ไม่มีใครจะอยู่กับข้าแล้วไง
ผมฝากไว้ให้ท่านคิด
ไม่ต้องฝากไว้ให้ข้าคิดหรอก เจ้าควรเก็บเอาไปคิดว่าลูก ว่าคนในครอบครัวเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น
ผมบอกท่านคำเดียวเลยนะ
ข้ามาอยู่กับคนกับข้า
ถึงเวลา
ว่าตอนเนี้ย
เราจะมีอันเป็นไป
ลูกลูกเมียท่านอ่ะเขารู้ความลับของท่านหมดแล้ว
ข้ารู้
เขาไม่อยากอยู่กับท่านไงเขาเลยมาอยู่กับผม
สักวัน ลูกเมียข้าก็รู้ความลับของข้า ข้ารู้ เจ้าไม่ต้องมาบอกข้าหรอก
เขาไม่อยากอยู่กับท่านไงเขาเลยมาอยู่กับผม
เจ้าไม่ต้องมาทำเป็นกูข้า เจ้าไม่ต้องมาขู่ข้าหรอกเจ้ามันก็แค่มนุษย์กระจอก
ลูกเมียท่านอ่ะไม่เอาท่านแล้ว
เราก็เป็นแค่มนุษย์กระจอกกระจอกคนหนึ่ง
อ้า
ถ้าผมเป็นมนุษย์
อ้า
คุณก็เป็นมนุษย์เหมือนกับผม
แต่คุณ กากมาก
มึง ไม่มีอำนาจเหมือนผม
ใช่ คิดเอา ลูกเมีย ข้าอยู่ในมือเจ้า คนในครอบครัวเจ้าก็อยู่ในมือข้าเหมือนกัน
ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกท่านผู้นำ
ถ้าข้าทำได้
ตอนนี้ผมจะบอกให้ท่านทราบนะ
เจ้า ก็เจ็บจี๊ด
ว่า ตอนนี้ องครักษ์ ลูกเมียท่าน เขาไม่อยากอยู่กับท่านแล้ว
อ้าว
ไม่มีใครอยู่กับท่าน
ไม่มีใครอยากอยู่ข้าใช่ไหม คิดว่า ไม่มีใครอยู่ข้างข้าเลยหรือ ก็มีเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใหญ่เหมือนกันไหม
ตอนนี้
ไอ้กิจ เจอข้าทีไรเจ้าวิ่งหนีตลอด
องครักษ์เนี่ย ต่างก็รู้ความลับของท่านไปหมดแล้ว
เจ้าไม่ยอมมาพูด ข้าบอกให้องครักษ์จัดการเจ้าเจ้าก็วิ่งหนีเจ้า
ตอนเนี้ย
ใจกากเหมือนกัน
องครักษ์ก็ไม่อยู่กับท่านแล้วนะเขาหันไปอยู่กับอดีตท่านผู้นำแล้ว
องครักษ์คนไหนเลยข้ามีองครักษ์อีกมากมาย
ทุกคนก็คือแบบ
ไม่อยากให้ครอบครัวเจ้าเป็นอะไรเป็นไป
โชว์แบบโชว์ความเป็นใหญ่นะทุกคนเพื่อที่
ลูกสาวเขามา
ถ้าท่านจะมาโชว์ความเป็นใหญ่แถวเนี้ย
หนีไปไหน
ผมไม่หนีหรอก
แน่จริง
ผมไม่อยู่ตรงนั้นหรอกกับพวกท่านน่ะ
ได้
ออกมาอยู่ข้างนอกกับผมนี่มา
ได้ฮ่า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  โอเค
ผมอยู่
การมัน
ยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลา
อย่าเข้ามา เป็นไงโดนมีดอาคมผมเข้าไป
คือว่ายังว่าจะเหยียบหน้าเจ้าลงดิน
ไปไหนวะกลับมาก่อนดิ
ข้าไม่ได้หนีไปไหน
กลับมาผู้นำ ไปแล้วทุกคน ไปไหนวะแม่ง หมอผีมันก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะทุกคน ผมเอามีดแทงเข้าไปเนี่ยร้องเลยนะ ผมว่า ผมบอกไปเนี่ยที่ ไม่มีใครอยู่กับท่านผู้นำละ ผมเนี่ยพยายามคุยกับเขาดีๆนะแต่เขาก็ จะให้หมอผีคนเนี้ยทำของใส่ผมไม่ได้ทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะขอรอดูก่อนถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะกลับแล้วไปบอกกับลุงเลี้ยงผีว่า ผมเนี่ย รู้คนที่ทำของใส่ผม ที่แท้มันคือหมอผีที่ผมเจออยู่รอบสองรอบนะทุกคน ไป